ใช้สิทธิ์ นะครับนะเพราะนั้นก็ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะคนร้ายบุกเดี่ยวกลางห้าง ชิงทองหนักกว่า100 บาทหนีลอยนวล นะครับอุกอาจคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทองคำทั้งถาด หนักกว่า100 บาทมูลค่า6 ล้านบาทกลางห้างดังย่านคลอง 5ก่อนหนีลอยนวล นะครับเนี่ยคนร้ายเนี่ยเยอะแยะนะเศรษฐกิจไม่ดีโจรผู้ร้ายก็เยอะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดหัวจงหัวใจนะครับนะฮะ กดหัวจงหัวใจด้วยนะครับ ใครใส่ท่งใส่ทองอะไรตอนช่วงนี้ก็น่ากลัวนะครับ อัปเดตข่าวแก๊งโอริโอหน่อยครับพี่เด นะครับก็เห็นได้ข่าวว่ามีตำรวจไปนะครับคอยเสี่ยมคอยสอนให้พวกแก๊งนี้ต่อสู้คดี นะครับเห็นดูรายงานข่าวนะฮะคราวนี้ตำรวจที่ว่านี้เห็นรายงานข่าวบอกไม่ใช่เจ้าของสำนวน คราวนี้ถ้าไม่ใช่สำนวนเขาเรียกว่าไม่ใช่เจ้าของสำนวนเขาเรียกไม่มีหน้าที่ พอไม่มีหน้าที่มันก็จะไม่มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ก็จะเป็นเรื่องที่ว่าเช่น ไปเสี่ยมสอนให้เบิกความ เสี่ยมสอนให้การเท็จทำลายหลักฐานเนี่ยคล้ายๆเหมือนคดีแตงโมก็มีจำเลยที่4ก็ถูกกล่าวหา เพราะฉะนั้นถ้าไปเสี่ยมสอนให้เขาแจ้งความเท็จ นะครับและต่อมามีการแจ้งความเท็จเนี่ยก็ จะมีความผิดฐานใช้ให้ผู้อื่นแจ้งความเท็จ นะครับนะใช้ผู้อื่นแจ้งความเท็จก็มีความผิดนะ มีความผิดฐาน ใช้ผู้อื่นแจ้งความเท็จนะครับสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นจริงผมก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะแต่ว่าเป็นเรื่องสมมุติ นะครับรายงานข่าวเขาก็พูดทำนองอย่างนั้นนะว่าตำรวจคนนี้ก็พยายามเสี่ยมสอนให้ต่อสู้คดีจะได้หลุดคดี ถ้าเป็นการเสี่ยมสอนปกติให้คำแนะนำปกติก็ไม่มีความผิด แต่ถ้าเป็นการให้แนะนำว่าให้เบิกความเท็จให้การเท็จให้ทำลายหลักฐานอันนี้มีความผิด นะครับนะไม่ได้นะ ครับถ้าทำอย่างนั้นก็เหมือนคดีแอมไซยาไนด์เหมือนกับคดีแตงโมนะครับโดนฟ้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คุณพี่อ้อขอบคุณครับขอบทุกคนนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ นะครับ นะครับคดีโอริโอนะครับ ขอบคุณลำพูนนะครับ นะครับหัวหน้าคิดเงินเดือนผิดพอเราทวงถามบอกห้ามพูดถึงปัญหาเดี๋ยวจะย้ายอะไรครับนะครับก็ ไปแจ้งพนักงานตรวจแรงงานเลยนะครับถ้าเจอหัวหน้างานไม่ดีนะแจ้งพนักงานตรวจแรงงานตอนนี้คดีเกี่ยวกับเรื่องเลิกจ้างเยอะ เพราะนั้นตั้งใจทำงานนะครับทำงานไม่ดีเดี๋ยวก็โดนเลิกจ้างและที่สำคัญตอนนี้ก็นายจ้างโดนลูกจ้างโกงยักยอกทรัพย์ขโมยข้อมูลไปทำงานแข่งกับนายจ้างเยอะมีคดีความฟ้องร้องทุกวันเพราะฉะนั้นนายจ้างต้องระมัดระวัง นะครับนายจ้างต้องระมัดระวังนะครับทุกวันนี้ลูกจ้างที่ทุจริตคอร์รัปชันเยอะ นะครับนะใครโดนก็ลองมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะตอนนี้เยอะมากครับ นะเยอะมากจริงๆครับ นะฮะนะครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับนี่ใครครับเนี่ยเลขาสมช.ความมั่นคง นะครับมีหลักฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่แล้วพร้อมส่งข้อมูลให้มหาดไทยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตตัดไฟครับใกล้แล้วครับใกล้จะตัดไฟแล้วครับ นะครับนะ ใกล้แล้วครับนะครับก็รีบๆตัดนะครับเป็นคนไทยจะโดนโกงกันหมดนะท่านนะเข้าใจว่าท่านต้องหาหลักฐานนะครับแต่ท่านเร่งหน่อย นะครับท่านเร่งรีบหน่อยนะครับเพราะว่าคนไทยไม่โดนหลอกทุกวันทุกวันทุกวันโดนหลอกทุกวันนะจนไม่มีจะกินแล้ว ต่อไปคนไทยไม่จะกลายเป็นโจรกันหมดเพราะอะไรเพราะโดนมิจฉาชีพหลอกเงินทองไม่มี นะครับเพราะนั้นก็ฝากท่านด้วยนะครับเร่งรีบหน่อย นะครับนะฮะนะครับนี่ใครครับเนี่ยอี้แทนคุณ เดินหน้าร้องประธานสภาส่งเรื่องไปยังกระทรวงยุติธรรม จี้ทวีสอดส่องตั้งกรรมการเร่งรัดสำนวน7คดีที่เกี่ยวข้องกับฟิล์มรัฐภูมิหรือไม่อย่างไรนะครับรายงานข่าวจากเรื่องเล่าเช้านี้ นะครับเมื่อ4 ชั่วโมงนะครับก็ทั้งฟิล์มทั้งคุณอี้ก็โต้กันไปโต้กันมาใครผิดใครถูก นะพี่เดไม่ทราบนะก็ว่าใครผิดใครถูกมันอยู่ที่พยานหลักฐาน นะครับข้อกล่าวหาก็ต้องมีมูลความจริงถ้าไม่มีมูล นะคุณอี้ก็ฟ้อง ถ้าไม่มีมูลคุณฟิล์มก็ฟ้องนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคุณอี้เขาจะมีหลักฐานอะไรบ้างก็ติดตามมันต่อไปนะครับนี่ก็เรื่องนะครับคู่นี้ก็ทะเลาะกันไปนะฮะ นะครับ นะครับทนายโรสทนายของคุณกันจอมพลัง แฉคลิปเสียงตำรวจคลองหลวงชี้ช่องแก๊งโอริโอปฏิเสธข้อหารับโทษเบา นะครับ นะคุยกับพ่อผู้ต้องหาแก๊งนะเขาบอกมีคลิปเสียงร้อยตำรวจเอกสังกัดสภ.คลองหลวงแต่รายงานข่าวบอกว่าคนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคดีพอไม่ได้เกี่ยวคดีก็ไม่ใช่เรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบก็เป็นเรื่องที่ว่า ไปใช้ให้เบิกแจ้งความเท็จหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องดูต่อไปนะ ผมก็ไม่รู้ใครผิดใครถูก นะครับก็คือมีร้อยตำรวจเอกคุยกับพ่อผู้ต้องหาแก๊งโอริโอให้คำแนะนำเรื่องคดีความชี้ช่องลดหย่อนผ่อนโทษ ปฏิเสธข้อหาอาจรอลงอาญาไม่ต้องนอนคุก ก็ต้องดูว่าการให้คำแนะนำเนี่ยผิดกฎหมายไหม ถ้าไปให้คำแนะนำให้แจ้งความเท็จอันนี้ก็ผิดนะครับเพราะนั้นต้องดูตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจนะสมัยนี้ใครทำอะไรไม่ดีเนี่ย มันก็มีคลิปเสียงมีคลิปวิดีโออะไรต่างๆนะพยานหลักฐานมันมัด นะครับมัดแน่นก็จะไม่รอดกันนะครับเพราะนั้นก็ ทำแต่ความดีนะครับ ที่ทำงานมีแต่ต่างด้าวมีเราคนไทยที่พอจะสื่อสารได้หัวหน้างานคิดเงินผิด นะครับไม่ให้เราถามบอกถ้าถามมากๆย้ายไปอยู่สาขาอื่นแล้วก็จ่ายเงินไม่ครบก็ไปร้องพนักงานตรวจแรงงานนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะฮะ ตลาดหุ้นเอเชียร่วงราวระนาบไทยดิ่ง40จุดวิกฤตสหรัฐขึ้นภาษี โอ้โหนะสหรัฐขึ้นภาษีได้ทำให้หุ้นร่วงนะ ก็ต้องเอาเงินกลับประเทศกันแถวนะ หนักนะครับเนี่ย นะเจอ นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงยอดคนใช้สิทธิ์อบจ 58.45% กกต.ยันตัดสินใจไม่ผิดเลือกจัดวันเสาร์นะครับ นะเตรียม เลือกสอบจ.ใหม่4เขตใน4จังหวัดเหตุได้คะแนนไม่ถึงเกณฑ์ยืนยันตัดสินใจไม่ผิดเลือกวันจัดวันเสาร์ชี้ไม่กระทบ ต่อการเลือกตั้งที่สุจริต แจง3เหตุทำบัตรเสียพุ่งไม่ขอประเมินผลโหวตโน บอกเป็นการแสดงความรู้สึกของประชาชนแง้มบัตรเขย่ง5แห่ง จังหวัดเสนอนับใหม่หรือหย่อนบัตรใหม่นะครับก็มีบัตรขย่งบัตรที่มันไม่ตรงความจริง นะครับแล้วก็มีคนที่มาใช้สิทธิ์แค่ 58.45 ก็ถือว่าน้อย นะคนใช้สิทธิ์น้อยมัน ก็ทำให้ผลการเลือกตั้งเขาอาจจะผิดเพี้ยนได้นะครับ นะฮะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ นะสบายๆกันนะเรามาคุยกันยามเย็นนะ เดี๋ยวนั่งรอลูกความคดีหมิ่นประมาทเขาด่าทอกันเรื่องเต็นท์รถยนต์ นะเต็นท์กอไก่ก็ทะเลาะกับเต็นท์ขอไข่ เต็นท์ขอไข่ก็บอกไอ้เต็นท์กอไก่นี่มันหลอกลวง นะเป็นเต็นท์โจรเต็นท์อะไรต่างก็ด่ากันไปด่ากันมาก็เลยทำให้ต้องมีการฟ้องหมิ่นประมาทเพราะว่าไปด่าเรื่องเต็นท์เป็น18มงกุฎอะไรบ้างนะครับก็เลยต้องมีการฟ้องร้องกันนะครับ นะครับเห็นด้วยกับอาจารย์ครับพวกทรยศชาติเยอะมาก นะครับเนี่ยครับไปเป็นพวก call center romance scam อะไรพวกเนี้ยสแกมเมอร์เนี่ยนะครับเป็นมิจฉาชีพเนี่ยพวกนี้ก็เป็นพวกที่ ไม่รู้จะพูดอย่างไรเลย นะครับนะแย่เลยนะครับ คุณทักษิณตอนนี้ก็ไปประชุมกับนายกมาเลเซียนะครับก็มีภาพมานะครับ ก็ถ้าทำอะไรประเทศชาติได้ประโยชน์ก็ทำเถอะครับคุณทักษิณ นะครับอะไรถ้าประเทศชาติได้ประโยชน์ทำเลย นะครับนะทำเลยนะครับคนไทยก็รออยู่นะครับถ้าสิ่งที่คุณทำได้ประโยชน์นะครับ นะครับ นอตกรุงเทพโพเผยเพื่อไทยฐานเสียงยังเหนียวหนุนพรรค 51.7% ขณะที่คนเปลี่ยนใจคลายส้มไม่เลือกพรรคประชาชน 53.8 ก็ว่ากันไปพรรคส้มก็ต้องปรับตัว นะครับปรับตัวอะไรต่างอะไรที่อะไรบางสิ่งบางอย่างมันสุดขั้วก็ต้องปรับลง นะบางทีมันสุดขั้วไปก็ต้องปรับลงนะครับ นะครับอันนี้ก็ นะครับก็ให้ความรู้กันนะครับ มีอะไรบ้างครับ รถนักเรียนคว่ำเจ็บกว่า10คนโอ้โหด้านคนขับเผยมีรถตัดหน้ากระชั้นชิดทำให้ตกใจหักหลบจนเสียหลักนะครับนี่พิจิตรนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ระวังนะครับอุบัติเหตุบนท้องถนนนี่ทุกวันเลย นะครับคดีความเนี่ยไอ้เรื่องคนที่มาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุรถยนต์เยอะ โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ขับย้อนสอนนะครับเยอะ นะมอเตอร์ไซค์ชนท้ายมอเตอร์ไซค์ แซงกระชันหันมอเตอร์ไซค์เยอะที่สุดเลยเพราะนั้นก็ขับกันช้าๆหน่อย และก็อย่าย้อนสอน นะครับอย่าย้อนสอนนะครับเพราะย้อนสอนนี่ตายฟรีนะ เพราะคุณทำผิดกฎหมายแล้วไปชนกับคนอื่นแล้วคุณตายคุณก็ตายฟรีเพราะคุณเริ่มต้นจากการที่คุณประมาท ไม่ข้ามทางม้าลายไม่ข้ามสะพานลอยก็ตาย นะครับนะ ฝ่าไฟแดงบ้างละเยอะนะครับ นะบางคนก็จอดรถบนไหลทาง นะครับมันไม่ใช่ที่จอดรถนะครับเพราะนั้นก็อย่าไปจอดรถนะขนาดตำรวจเนี่ยไปจอดรถซุ่มดูคนร้าย ยังมีรถบรรทุกมาชนเสียชีวิตเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะจอดรถจอดลาก็ไปจอดที่ไหนฮะ จอดในซอยจอดที่มันถูกกฎหมายนะไม่ใช่ไปจอดริมถนน นะครับขับง่วงง่วงก็อย่าขับเมาก็อย่าขับ นะครับนะอย่าเมออย่าอะไรต่างๆหรือบางคนก็ดู Google ดูอะไรมากเกินไปก็ขับหลงทางก็มี นะครับเพราะนั้นก็คดีเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถยนต์นี่เยอะจริงๆครับพี่น้องครับ นะครับนะฮะ นะจุกรูนะครับ นะครับ นักโทษหลบหนีคดีพูดยังครับนะครับลบ มันคงเครียดมันอยู่ในคุก นะครับอยู่ในคุกมันไม่มีความสุข นะครับพอไม่มีความสุขมันก็เป็นไงอยากจะออกนอกคุกก็มีทางเดียวก็คือต้องแหกคุก เพราะฉะนั้นก็อย่าทำผิดนะทำผิดแล้วต้องไปอยู่ในคุกนะครับก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายฟังรายการพี่เด นะครับอีกเรื่องนะครับอุ่นแกงนะครับอุ่นแกงที่บ้านลืมปิดแก๊ส นะครับลืมปิดแก๊สนะครับข้างบ้านได้กลิ่นไหม้ แจ้งตำรวจตำรวจมาเลยครับนะครับมาช่วยปิดแก๊สให้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวที่ต้องชื่นชมตำรวจนะครับ นะต้องปีนเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านแล้วก็เข้าไปปิดแก๊สเพราะว่าถ้าไม่ปิดก็เดี๋ยวก็ไฟไหม้กัน นะครับเนี่ย Facebook สน.บางยี่ขันนะฮะ ได้ นะโพสต์คลิปจาก
แอร์ค่ะเป็นอาชีพที่สนุกถึงความแบบสง่าความสวยแต่
นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเพราะว่า นะครับนี่แหละครับตำรวจที่ดีฮะพอแจ้งปุ๊บมาปั๊บเลย บางโรงพักบางคนเนี่ยแจ้งไปแล้วเนี่ย 2-3 วันยังไม่มาเลย บางทีแจ้งไปเช้าเย็นยังไม่มาเลยมาอีกทีปรากฏคนแจ้งไปไงเสียชีวิตไปแล้ว เพราะฉะนั้นตำรวจดีๆก็มีเยอะแต่ตำรวจที่ไม่ไอ้ขี้เกียจมันก็มีบ้างธรรมดาทุกอาชีพ อาชีพผมก็มีทุกอาชีพนะเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนเห็นใจตำรวจตำรวจดีๆมีเยอะ นะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ นะครับ20 นาทีที่ผ่านมานะครับเรื่องเล่าเช้านี้ศาลยกคำร้องไม่ให้ประกันตัวทนายตั้มและเมียหลังทนายยื่นคำร้องยื่นขอประกันตัวคดีฟอกเงิน มาดามอ้อยขณะที่ทนายตั้มหน้าถอดสี นะ ทนายตั้มหน้าถอดสีโอบไหล่ให้กำลังใจเมียก่อนที่ครอบครัว โผล่ เข้ากอดให้กำลังใจ เมื่อเวลา 16.10 น.ศาลได้เบิกตัวนายสิทธาและนางปทิตา มานั่งรอฟังผลพิจารณาคดี โดยทั้งคู่นั่งข้างกันมีลูกๆทั้ง3คนและพี่สาวของนางปทิตาหรือเดือน รวมทั้งคนในครอบครัวนั่งฟังด้วย ศาลพิจารณายกคำร้องไม่ให้ประกันตัวทั้งสองคนเนื่องจากอยู่ระหว่างการสอบคำให้การ และไต่สวนตรวจคำร้อง ยังไม่ ซึ่งหลังจากก็คือง่าย ไม่ให้ประกันตัวเนื่องจากอยู่ระหว่างการสอบคำให้การอ๋อ อยู่ระหว่างการสอบคำให้การนะครับเลยไม่ให้ประกันตัวนะอันนี้อ่านจากเรื่องเล่าเช้านี้นะ ปรากฏว่านายสิทธามีสีหน้าถอดสี นะครับร้องไห้ นะครับนายสิทธามีสีหน้าถอดสีร้องไห้แตกต่างกับเมื่อเช้า ก่อนจะเอามือลูบหลังโอบไหล่ภรรยาเพื่อให้กำลังใจ นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวนะจริงเท็จยังไงไม่รู้นี่ผมอ่านจากเรื่องเล่าเช้านี้ ของคุณสรยุทธ์นะครับหลังจากนั้นครอบครัว กอดกันก่อนทั้งคู่จะเดินออกจากห้องพิจารณาคดี และเดินจับมือกันออกไปส่วนทีมทนายทั้งสองคนเคร่งเครียด ก่อนพูดคุยกับจำเลยหลังรับฟ้อง หลังรับฟังคำสั่งศาล นะครับหลังรับฟังคำสั่งศาล นะฮะนะครับก็ อย่างว่านะคดีมันใหญ่เหลือเกินนะ เมื่อเช้านี้ผมก็ ไปว่าความที่ศาลแล้วก็นะครับแล้วก็บัลลังก์มาติดกันผมไปว่าความบัลลังก์904ทนายตั้มบัลลังก์905ก็พอเสร็จคดีปุ๊บเห็นนักข่าวมานั่งที่หน้าห้องก็เลยแวะเข้าไปเยี่ยมทนายตั้ม ก็ไปเจอทนายตั้มเจอเมียทนายตั้มเจอน้องสาวเจอพี่เมียเจอทนายความเจออะไรเยอะแยะมากมายก็ทีมทนายความหลายคน นะครับทนายความหลายคนนะครับแต่ผมขออนุญาตไม่บอกเขาชื่ออะไรแล้วกัน นะครับเขาไม่ได้มอบหมายนะฮะนะครับก็เมื่อเช้าก็เข้าไปเยี่ยมก็ไปคุยกันนะทนายตั้มก็ ผอมซูบ ติดคุกมา3 เดือนแล้วเมียด้วยนะครับเนี่ยก็ นะไปให้กำลังใจนะฮะในฐานะเป็นเพื่อนกัน นะครับเขามีทนายความแล้ว นะครับ นะครับนะเขาก็สู้คดีเข้าไป นะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามพยานหลักฐาน นะเป็นไปตามกรรมแล้วแต่เวรแต่กรรมของแต่ละคนเราในฐานะเพื่อนฝูงก็เข้าไปกอดไปให้กำลังใจเขา ส่วนถ้าทำผิดจริงก็ต้องรับโทษ ถ้าไม่ทำผิดก็สู้คดีกันไปก็ศาลไม่ให้ประกันตัวเห็นได้ข่าวว่ายื่นหลักทรัพย์หลักประกันเนี่ยประมาณ6 ล้านเท่าที่ผมทราบนะ ก็ใช้ที่ดงที่ดินอะไรของครอบครัวทางภรรยา นะครับนะจะใช้ที่ดินพวกนั้น นะครับนะเพราะว่าทรัพย์สินอื่นๆก็โดนยึดหมด ทั้งบ้านทั้งเงินในบัญชีทั้งอะไรต่างๆโดนยึดหมดดังนั้นเนี่ยก็ต้องเอาทรัพย์สินเก่าๆของภรรยา นะครับนะทรัพย์สินเก่าๆของภรรยาเนี่ยนะครับมาเป็นหลักประกันเท่าที่ผมคุยกับทนายเขาเนี่ยน่าจะประมาณ6 ล้านศาลท่านไม่อนุญาต นะครับนะท่านอ้างว่าอยู่ระหว่างการ อะไร สอบคำให้การอะไรนะครับก็ว่ากันไปครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมผมเองก็เป็นคนที่เคารพในกระบวนการยุติธรรม นะครับนะก็ว่ากันไปนะครับ4 นาทีที่ผ่านมาช่อง 7รายงานนะครับกกต.สรุปข้อมูลการใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบจ.นะครับปี 68นะบัตรดี37 ล้านบัตรเสีย2 ล้าน 2 ล้าน 4บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด2 ล้าน 9โอ้โห ตกใจนะเนี่ย ฟังแล้วตกใจนะครับ นะบัตรดี37 ล้านโดยประมาณบัตรเสีย2 ล้าน 4โอ้โหทำไมมันเยอะยังไง ทำไมบัตรเสียมันเยอะนะเนี่ยนะ บัตรโนโหวตไม่เลือกใคร2 ล้าน 9แสดงว่าประชาชนไม่อยากเลือกใครต้อง2 ล้าน 9เยอะนะแสดงว่าไอ้พวกผู้สมัครพวกนี้ก็เป็นไง นะครับ นะครับ อะไรกันเนี่ยฮะ ต้นอ้อ โพสต์เมื่อ22 นาทีหญิงสาวมาร้องไห้พี่ต้นอ้อช่วย นะครับว่าแฟนต้องการ มีเซ็กด้วยทุกวันวันละ3 เวลาแต่ตนไม่ยอมจึงโดนผัวซ้อมตลอดโอ้อะไรน่าตื่นเต้นจัง นะครับก็มีเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับถ้าไปบังคับเขาให้เขามาร่วมหลับนอนเนี่ยไม่ได้นะ <coughs> ใช้เป็นเหตุหย่าได้นะ แล้วก็แจ้งความ ข้อหาข่มขืนได้นะครับนะเพราะว่าถึงแม้จะเป็นเมียนะผัวก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบังคับเมียให้มาร่วมหลับนอน นะครับบังคับไม่ได้ นะครับบังคับไม่ได้เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเมียเขาไม่ยอมหลับนอนนี่ก็แจ้งความได้นะข้อหาข่มขืน นะครับแจ้งมาตรา276นะครับเดี๋ยวพิมพ์ไว้หน่อยนะ ข่มขืนเมียมีความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรามาตรา276นะครับ ดำเนินคดีได้เลยนะครับ นะครับข่มขืนเมียไม่ได้นะบังคับนะจะร่วมหลับนอนกับเมียไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวแปลกๆนะดราม่าทุกวันนะ สมัยนี้ก็มีแต่เรื่องดราม่าเต็มไปหมด นะครับ นะครับว่ากันไปครับเรื่องแตงโมถึงไหนแล้วครับก็เห็นได้ข่าวมีการเรียกอะไรเต้มงคลกิจไปให้ปากคำเต้มงคลกิจบอกมีพยานหลักฐานใหม่อะไรต่างๆนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทั้งคุณอัจฉริยะคุณเต้นะ ถ้าจะมีพยานหลักฐานใหม่พิสูจน์ความจริงอะไรได้ก็เต็มที่เลยนะครับ พี่เดชสนับสนุนเต็มที่เลยขอให้มันมีจริงเถอะ นะครับนะก็สนับสนุนเต็มที่นะส่วนคดีแตงโมในศาลนะครับเหลือ13 กุมภาพันธ์นัดสุดท้ายก็รอฟังพิพากษาอีก2 เดือนครึ่งนะ ครับ นะครับคดีแตงโมก็ว่ากันไปนะถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ก็ว่ากันไป นะครับนะคดีที่ DSI กับคดีที่ศาลจังหวัดนนท์เป็นคนละประเด็นกันก็นะครับก็ว่ากันไปนะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่พยานหลักฐานนะครับ นะครับว่ากันไปนะครับ นะครับอะไรอะ ปทุม10 ล้อดีดยาบ้าเยอะมากครับอาจารย์อ๋อน่ากลัวนะครับก็ฝากตำรวจนะครับประชาชนเขาร้องมาเขาบอกคนขับ10 ล้อแถวปทุมเนี่ย มีบางคนบางท่านเนี่ย นะ ยาดีดยาม้าเยอะลองไปดูสินะจริงเท็จยังไงไม่รู้นะผมก็ไม่รู้หรอก นะครับ นะครับสบายสบายนะครับ ทำไมพวกแก๊งโอริโอได้ประกันตัวอ๋อเป็นดุลพินิจของศาลนะ ผมไม่ทราบอะเพราะอะไรนะฮะต้องถามศาลนะวิจารณ์ไปวิจารณ์มาได้ติดคุกนะละเมิดหน้าศาล นะครับนะก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลท่านอาจจะมีเหตุผลยังไงอันนี้ผมไม่ทราบ นะครับ อนุวัฒน์จัดให้22 นาทีทนายตั้มคอตกหน้าถอดสี หลังศาลไม่ให้ประกันตัวคดีมาดามอ้อยนะครับอันนี้ ก็จากอนุวัฒน์จัดให้ นะครับนะก็ว่ากันไปฮะ นะฮะก็ไม่รู้จะว่ายังไง อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยจำเลยนำคำสั่งตั้งผู้จัดการมรดกปลอมไปยื่น เบิกเงินกับธนาคาร พนักงานธนาคารไม่ตรวจดูให้ดี นะครับ ธนาคารผิดสัญญาฝากทรัพย์เป็นการกระทำที่เป็นการละเมิดอ๋อ นะครับก็ต้องชดใช้เงินคืนน่ะ ล้านกว่าบาทน่ะ นี่คำพิพากษาฎีกาที่ 2844/66 คำพิพากษาฎีกาที่ 2844/66 ครับนะจำเลยเอาคำสั่งตั้งผู้จัดการมรดกปลอมไปหลอกธนาคารธนาคารจ่ายตังไปธนาคารซวยครับ นะผิดสัญญาฝากทรัพย์ครับอันนี้ก็เป็นคำพิพากษาที่น่าสนใจนะ ดีดีดีคำพิพากษานี่น่าสนใจ นะครับน่าสนใจนะเนี่ยคำพิพากษาเนี่ย ธนาคารไปพลาดได้ไงไม่ตรวจสอบนะมัน ทำงานธนาคารนี่ก็เสียวอยู่นะ นะครับ คำพิพากษาใหม่ นะครับมีหน้าที่ต้องระมัดระวังไม่ระมัดระวังนะ ก็ทำให้ธนาคารต้องจ่ายเงินไปนะฮะ ซวยไปแล้ว นะครับเอาคำสั่งศาลปลอมนะเก่งนะเอาคำสั่งศาลปลอมมาหลอกธนาคารนะสมัยนี้เอกสารปลอมเยอะนะครับเวลาทำสัญญาต้องเซ็นต่อหน้า นะครับเมื่อกี้มีคดีมาปรึกษานะครับ เป็นสัญญาร่วมลงทุนแต่ปรากฏว่าอะไร อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ลงลายมือชื่อต่อหน้า ก็กลายเป็นเอกสารปลอมเขาต้องมาฟ้องร้องกันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เต็มโจรเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะฉะนั้นเวลาจะเซ็นก็ต้องเซ็นกันต่อหน้านะครับต้องดูบัตรประชาชนหมายเลข13หลักด้วย นะครับอย่าไปหลงเชื่ออะไรได้เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะ นะครับต้องระมัดระวังพี่น้องก็ติดตามรายการจารย์เดย์ไว้ นะครับนะจะได้ความรู้นะครับดีไหมครับรายการจารย์เดย์เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับแล้วก็กดหัวจงหัวใจกันด้วยนะฮะ นะครับนะก็เป็นนะครับนะช่วยพี่เดนะ ครับ ทำไมแม่ตั๊กได้ประกันตัวตอบง่ายๆมีผู้เสียหาย36คนแม่ตั๊กเอาเงินไปวางศาลครบถ้วน นะครับนะและติดคุกมาพอสมควรแล้วแม่ตั๊กจึงได้ประกันตัวส่วนคดีทนายตั้มไม่เหมือนกัน ทนายตั้มมีผู้เสียหายคนเดียวแต่ความเสียหาย100 กว่าล้าน นะครับความเสียหายมากนะครับนะมันต่างกันเนี่ย นะครับนะและทนายตั้มยังไม่ได้เอาเงินไปวางศาลไม่เหมือนกัน นะแม่ตั๊ก เอาเงินไปวางศาลครบถ้วนเลย นะครับเอาเงินไปวางศาลครบถ้วนกันดังนั้นจึงเป็นไงไม่เหมือนกัน นะครับ นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นคดีสองคดีจะไม่เหมือนกันนะครับมีคนถามมามันแตกต่างกันแม่ตั๊กผู้เสียหาย36คน แม่ตั๊กเอาเงินไปวางศาลครบแต่คดีทนายตั้ม ยังไม่ได้เอาเงินไปวางศาลและความเสียหายก็100 กว่าล้าน นะครับ นะครับชัดเจนนะครับ นะฮะนะครับ ก็ให้ความรู้กันนะครับ ก็เมื่อศาลไม่ให้ประกันตัว โดน ทนายตั้มกับพวกโดนข้อหาฉ้อโกงพรบคอมแจ้งความเท็จใช้เอกสารเท็จ ทนายตั้มทำไมไม่เอาเงินไปวางศาล นะครับเขาอาจจะไม่มีเงินไหม มีอะไรต่อครับนะครับก็ช่อง7บอกทนายตั้มนอนคุกต่อศาลไม่ให้ประกันตั้มและเมีย นะครับ นะครับ ก็ลำบากนะครับทุนทรัพย์มันสูงเป็น100 ล้าน นะครับมันมีคดีฟอกเงินด้วยอะไรต่างๆนะครับก็ไม่เป็นไรครับว่ากันไปนะครับ สมัยนี้ก็ต้องระมัดระวัง อย่าไปทำอะไรผิดนะครับ นะครับ